ฟังเรา
เอาฝากไว้ นะคะอ่ะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจากที่ได้ไปมอบความสุขแล้วมอบช็อกโกแลตแล้วก็มอบตุ๊กตาด้วยนะคะ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรามีพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะคะอยากจะมีโอกาสมาพูดคุยด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณก้องปิยะด้วยค่ะ
สวัสดีพี่ก้องสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
โอ้ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในอยู่ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแห่งนี้เอาขอเสียงกรี๊ดให้กับศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวหน่อยครับ ทุกคนเลยนะคะวันนี้นะครับถือเป็นวันสุดท้ายนะครับของการจะจะปิดพรุ่งนี้จะปิดแล้วเพราะว่าจะปิดปรับปรุงจะเปิดอีกทีคือย้ำว่าปลายเดือนกรกฎาคมย้ำว่าเปิดปลายเดือนกรกฎาคมติดตามได้เลยนะครับว่าเปิดเมื่อไหร่และรองว่าโฉมใหม่ของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนี้ต้องคิดถึงยานอวกาศจอดลงตรง
อ่า
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ลาดพร้าวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ก้อง
อลังการมากอย่าเพิ่งไปไหนสิจ้าน้องฟ้าอยู่กับพี่ก่อน นะฮะเปิดปลายเดือนกรกฎาคมแล้วผมแจ้งให้ทราบก่อน
คุณฟ้า ครับผม
ยังมีหนึ่งเพลงที่คุณนัทศักดาทรจะร้องให้ฟังนะฮะแต่จะร้องก่อนสี่ทุ่มเพื่อเป็นการร้องให้กับศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าไปเลย
ครับ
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 นั่นคือเพลงรักอีกที
รักได้
รักอะไรนะ
เป็นมุกเป็นมุกใช่ไหมพี่
รักอะไรนะ
อุ้ยซิงเกิลใหม่เหรอพี่ก้องยังไม่ออก
ก้อง
ซิงเกิลใหม่ที่จะออกรักอีกทีเนี่ย
เลยรักอีกทีเนี่ย
โอ้ได้
เดี๋ยวจะเป็น
ได้ได้ฮาได้ฮาเลย
เดี๋ยวจะดิฉันจะร้องด้วยค่ะ
รักเธออีกที
เออ
รักอีกทีรักอีกที
รักรักรักได้อีกใช่ไหม
อ่ารักได้อีก
เต้นกันอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยเดี๋ยววันนี้นะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ในบริเวณห้างสรรพสินค้าคือบริเวณห้างสรรพสินค้าด้านนู้นนะฮะ
ค่ะ
ยังเปิดบริการอยู่จนถึงเที่ยงคืนแต่ภายในพลาซ่าแห่งนี้นะครับร้านไหนสินค้าหมดเขาก็จะปิดแต่ร้าน
ค่ะ
อืม
ไหนเปิดก็เข้าไปช้อปปิ้งได้เลย
ใช่ค่ะ
นะแต่ประตูจะเปิดถึงเที่ยงคืนนะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะพนักงานของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวทุกคนก็จะไปยืนขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่บริเวณประตูทางออกทุกๆประตู
โอ้โหนะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงความขอบคุณนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่มาช็อปกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมข่าวดีแบบนี้นะคะยังมีเวลาสามารถไปช็อปกันก่อนได้นะคะทั้งโซนพลาซ่าแล้วก็โซน department store นั่นเองค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับความรักนะฮะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่วันนี้มาร่วมกันช้อปปิ้งส่งท้ายการปิดปรับปรุงเลยซึ่งเรียกว่าทางศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยที่มาร่วมกันและขอบคุณน้อง
อ่า
เอ เอฟ นะฮะทั้งแปดท่านที่มาร่วมกันนะในการที่
อีกหกไม่อยู่แล้ว
อีกหกไม่อยู่แล้วที่มาร่วมกันสร้างสรรค์ความสุขก่อนที่เราจะปิดปรับปรุงใช่ไหมฮะน้อง
เหลือสองคน ครับ
ใช่แล้ว
ฟ้า
ยินดีมากครับยินดีมาก
นะคะ ยินดีมาก
น้องน้องนัทมาเดินที่นี่บ่อยไหม
ได้มาเรื่อยๆครับได้มาเรื่อยๆแล้วก็ได้มาร้องเพลงอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะมามอบความสุขให้ทุกคนเนี่ยแหละครับ
ส่วนใหญ่พี่นัทก็จะมาตอนดึกๆมาแอบดูหนัง ช่วงดึก
ไม่ใช่
มาใครคะ
มาใครคะมาด้วยกันหรือเปล่าถึงว่ารู้
ๆไม่รู้ครับ
เปล่าครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วแล้ว
ไม่เคยมาดูหนังด้วยกันที่นี่เลย
แล้วน้องต้นล่ะน้องต้น
ครับ
มาเดินที่นี่บ่อยไหม
มาเดินบ่อยเพราะใกล้บ้านผมมากครับผม
ใกล้บ้านมากมากเลย
มาใครมาใคร
ก็มาแปรงล้างหน้าแปรงฟันที่นี่
ดูหนังรอบดึกเนี่ยกับใคร
อะไรนะ แต่ผมมาดูหนังที่นี่บ่อยมาดู
ไม่หลุดไม่หลุด
อ่ะ
หนังที่นี่บ่อยนะ
อ่ะและสำหรับนะครับคิดว่านะครับวันที่ปลายเดือนกรกฎาคมเราคงจะเจอกันเจอกันไหมครับ
เจอไหมคะ สัญญาไหมคะ สัญญานะ
ข้างบนข้างบนล่ะฮะข้างบนจะมาเจอกันไหมครับปลายเดือนกรกฎาคม
มาดู เขาบอกว่าตอบเป็นภาษากายเขาบอก
ถ้าจะมาเจอกันนะครับปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะมือหน่อยนะ
สัญญาว่าจะมาเจอกันนะครับปลายเดือนกรกฎาคมวันที่ติดตามทางสื่อต่างๆ
ใช่แล้วนะคะก็จะเป็น
ยานอวกาศจะมาลง
จะลงที่นี่แน่นอนปรับปรุงเร็วมากเลยนะคะต้องขอบคุณยินดีกับวิศวกรอ่ะเรามาฟังเพลงสุดท้ายนะครับของน้องนัทศักดาธร
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราอยู่ด้วยกันบนเวทีนะนะ
พี่
เราครับ
จะได้
ก้องก็ช่วยร้องด้วยนะครับ
จะได้ส่งท้ายนะคะเพลงรักอีกทีนะคะ
เพลงรักอีกที
ได้ส่งท้าย
รักได้อีก
รักได้อีกนะคะซึ่ง
เอาโมชื่อใหม่ของเซ็นทรัล
รักได้อีกซึ่งเป็นอัลบั้มที่ขายดีมากๆ
ว้า
นานแล้วพี่นานแล้ว
เป็นอัลบั้มอมตะ
เดี๋ยวอัลบั้มใหม่กำลังจะออกกลางปีนี้นะครับฝากไว้ด้วย
อมตะนิรันดรเหมือนแย่
อมตะอมตะคือวางอมตะเลย
เอามา
บนแผงยังอยู่
วางหัวอยู่บนหิ้งนะครับ
เออยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวถ้าเกิดใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้
ช่วยกันนะ
ลองให้กระหึ่มฮอลเลยได้ไหมคะ
<laughs> เป็นฮอลแล้วใช่
รัก รักอีกที
วันนี้พี่ยังลองด้วยปกติจะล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 ะรักนัดอะไรก็ว่าไปรักต้อนรักใครก็ได้
อ่า
อ่า
วันนี้ขอเซ็นทรัลอ่า
อื
ร้องไว้
ม
ไหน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 แล้วนะครับช่วยช่วยกันนิดนึงนะครับ
นะเดี๋ยวบอกพี่ที่พี่ต้องสอนพี่หน่อย ละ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 ไงนะใหม่สิ
ละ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 อย่าเพิ่งดิ
เซ็นทรัล อะไร
ผิดจังหวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยาวมันยาวละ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 
กล้องจะรีบไปไหน
เซ็นทรัล
อ่า
อันต่อไปลาดพร้าวนะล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 ะ
โหยาวไปเปล่าอ่ะ
นั่นแหละครับ
โอ้
เออ
วนไปวนมา
เก่งมาก
โอ้โห
เยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวเขาจะได้จ้างนัดมาอีกนะครับตอนเปิดงานนะครับ
แล้วแล้วอันที่สามเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ละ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 แรกนี่เซ็นทรัลละละละสองนี่ลาดพร้าว
อันที่สามเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเร็วๆรัว
อ่า
ยากไปยากไปเออ
ๆอะไรยากไปเหรอ
ยากไปอาจจะ
เออเออ
โอเคโอเค
ไม่ทันนะคะอย่าลืมนะครับย้ำว่าในห้างศูนย์ค้าเซ็นทรัลนะครับยังเปิดถึงเที่ยงคืนแต่บริเวณด้านนอกนี้พลาซ่านี้ร้านไหนปิดก็แสดงว่าสินค้าหมดแต่ร้านเปิดก็สามารถเข้าช้อปปิ้งได้
ค่ะ ใช่
ครับ
และเดี๋ยวตอนนะฮะช่วงหลังจากเสร็จพิธีกรรมบนเวทีแล้วพนักงานของเซ็นทรัลพลาซ่าทุกท่านจะไปยืนขอบคุณแขกนะฮะ
แล้ว
รวมถึงพี่นัทศักดาธรด้วยจะไปยืนตรงนั้น
ที่บริเวณ ไม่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 ได้ไปไม่ได้ไป
อ้าวเอาละ
ใช้งานเขาหนักไป
อ๋อ
เออ
ที่ประตูต่างๆนะฮะซึ่งนะต้องขอบคุณด้วยด้วยนะครับอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในแผนนะ
เรามาฟังเพลงนะครับสุดท้ายเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับการเปิดทำการของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวในเพลงนี้ครับรักได้อีกค่ะ
ถูกต้อง
โอเค
เปิดใจฟัง
ช่วยกันร้องนะครับ
ลาดพร้าวลาดพร้าว เซ็นทรัลเซ็นทรัล
รักพูดไปแล้วจะถูกใจไหมชายคนนั้นมันยังไม่พอฉันจะขอมาจากให้เธอทุกวัน รู้ว่าเธอชอบที่ถูกคนรักฉันไม่ ขอแค่ใจละกันแค่เตรียมรับมือหน่อยมัน
ครับ ช่วยได้ครับ
ให้เธอ
ว่าไงครับ ไหน รอรักจากฉันไม่รู้ไป ก็ยังมีเธอตั้งให้
ก็มันยัง
ก็
รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอเลื่อนลอยก็ยังจะ ฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไป
มันมีท่าเต้นด้วยเหรอเนี่ย
ลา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  ลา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  ลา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  โอ้โหน่ารักมาก ลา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  เหลือก็ยังเหลือไว้ในสต็อกฉันก็ล็อกเอาไว้ให้เธอแค่อย่าเผลอไม่อยากให้ใจของใคร ก็รู้ว่าเธอชอบไม่ชอบตรงไหนก็ให้ฉันดูแลให้ ไม่ต้องขอก็บอกให้เธอทั้งใจ
เพราะความรักของฉันไม่จำกัดให้เธอหมดเลยไม่ว่าคนไหน แค่รอชอบฉันทำไม่ได้ไป ก็ยังมีให้เธอตั้งอีกไม่น้อย
รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไป
ยังจะ
เดี๋ยวขออีกทีดังๆเลยนะ
มากเลยนะครับประหนึ่งว่าเซ็นทรัลจ้างมาเองเลยนะเนี่ย ช่วยกันทำงานเต็มที่มากขอให้ทุกคนได้รับส่วนลดนะครับตอนที่เซ็นทรัลเปิดใหม่
ตอนแรกเซ็นทรัลที่สองลาดพร้าวที่สามเซ็นลาด
โอ้ย ลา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  ลา
แต่นั้นแล้วครับ
รักของฉันไม่จำกัดให้เธอ เลยมีคนไหน แค่รอรักจากฉันไม่ได้ไป แต่ยังมีเธอตั้งอีกไม่น้อยมันจะ รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอเลื่อนลอย
ให้ฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยัง
ลูกสุดท้ายครับน้องใหญ่ ได้ ได้รักเธอใช่ตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอเลื่อนลอย
ก็ยังจะ
ให้อีกให้อีกฉันมีใจเกินร้อยวันนี้เธอยังน้อยไปเอาคือเพลงเป็นรอบสุดท้ายลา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  สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพวกเรานะครับพนักงานของเซ็นทรัลทุกคนนะครับก็จะไปยืนส่งแถวกันทุกท่านนะครับที่ประตูทุกประตูนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับจนถึงวันนี้วันปิดปรับปรุงของเรารับรองว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่จะได้พบกับโฉมใหม่ที่น่าตระการตาและมีสิ่งดีๆมาหาคุณผู้ชมทุกท่านกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวขอบคุณทุกคนมากๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
น้องต้น
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
กับน้องแน็
ครับ
ค่ะ
กมากๆเลยครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเอาละค่ะก็ช่วงนี้นะคะสามารถจะเพลิดเพลินกับการช็อปกันต่อได้นะคะและอย่าลืมโซนทาวเวอร์ไม่ปิดนะคะโซนทาวเวอร์ไม่ปิดนะชั้นห้าจนถึงชั้นสิบสามเลยสามารถไปใช้บริการได้และนะคะโอกาส